ครับอายุ สิบเก้า ปี ชกมาแล้ว ยี่สิบ ไฟต์คืออับเดลราชักลัคลีบี
อับเดลซักลาลิฟี่ครับ จาก เค วัน มวยไทยยิม
ชื่อสลาตันคงสิทธาครับตัวตันตันหนาหนาใหญ่ๆครับจากบุรีรัมย์ครับรายนี้
คงสิทธา
ก็อยู่ในทีมของแมทชิวดีนอีกคนหนึ่งนะครับ
โอ้โหเตะซ้ายสูงครับอับเดลซัก เป็นฝ่ายจ้วงก่อนเลยครับสลาตันว่ายังไงครับแหม
อ้าว เอาอีกแล้วครับมาแบบรัวๆอีกแล้วนะครับ
เปิดตำรารับแทบจะไม่ทันเลยครับ โอ้โหวันนี้แกร้อนแรงจริงๆครับลักลิฟี่ แต่ว่าสลาตันครับพยายามจะลากมาตีลากมาฟันโอ้โห โดนเข้าไปครับย่อแล้วครับ จัดไปทีนึงโอ้โห ดีว่าไม่โดนโอ้โหตามเข้าไปอย่างเร็วอย่างแรงครับ รีบไปไหนหรือเปล่าครับสลาตัน แหมสลาตันนี่ก็เร่งชุดใหญ่แล้วออกมาผ่อนแล้วครับ เข้าไปโอ้โหกระโดดฤาษีบทยาไม่โดน แหมทีมงานบอกให้ฟันศอกแล้วครับสลาตันครับ อ่ะยังมีโอ้นี่ครับเจอศอกเข้าไปครับเต็มท้ายทอยครับ โอ้ฟันยางแทบร่วงเลย
แม่ดูแล้วไม่ไม่น่าไหวครับอันตรายครับ อาวุธแรงมากครับสลาตัน
ดูแล้วไม่ไหวครับแม่ยังมึนๆงงๆอยู่ครับ เรียบร้อยครับจบข่าวแค่ยกแรกครับ นี่ครับศอกแม่แทบจะร่วงเลยครับเข่าอ่อนแล้วก็ตามด้วยเข่า อาจไปทีนึงครับอือหือลูกนี้แข้งนี้ไม่โดน โอ้มาส่งหน้าบ้านเลยครับมุมนี้ครับ
โอ้ยฟันลูกนี้น่ากลัวครับ ใส่ทั้งไหล่เลยครับดูครับ จังหวะล็อกไว้ด้วยนะครับดูครับ หนีไม่ออกครับโอ้โหฟันก็เต็มขมับเลยครับ
ดูกันในมุมนึงครับ ลากมาส่งหน้าบ้านเลยครับแล้วก็ตีช้อนเข้าไปแล้วก็